เคลื่อนและการบริหารจัดการขยะเปียกในชุมชนของเราจนทำให้ตำบลผาสามยอดมีการบริหารจัดการขยะเปียกวันนี้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาสามยอดเรียนเชิญค่ะ
ค่ะตำบลผาสามยอดของเรามีทั้งหมด สิบ หมู่บ้านนะคะ แล้วก็ทำถังขยะเปียกครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถังขยะเปียกตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะคะ ในเรื่องของขยะ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นเหม็น แมลงวันนะคะ แล้วก็เชื้อโรคต่างๆนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ช่วยกันทำถังขยะเปียกนะคะ เพื่อโลกของเราจะได้สวยงามนะคะ แล้วก็ลดมลพิษนะคะ ลดก๊าซเรือนกระจกนะคะ สุดท้ายนี้ตำบลผาสามยอดของเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านนายกมากค่ะนะคะแล้วก็ท่านภาคีเครือข่ายทุกส่วนนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลผาสามยอดตามที่ได้นำเรียนท่านไปแล้วนะคะว่าเรามีการบริหารจัดการพื้นที่โดยภาคีเครือข่ายหลักในพื้นที่ของเราก่อนคือสี่องค์กรหลักท้องถิ่นท้องที่หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่นะคะกลุ่มองค์กรแล้วก็ภาคประชาชนและณวันนี้นะคะผาสามยอดของเรายังมีภาคีเครือข่ายนอกอีกมากมายที่เข้ามาช่วยเหลือ support ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะและผาสามยอดของเรานะคะได้ทำโครงการต่อยอดมากมายหลายโครงการจากถังขยะเปียกนี่แหละค่ะทำให้ผาสามยอดของเราเป็นพื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่ต้นแบบสองเป็นพื้นที่รับการ support หรือช่วยเหลือในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมมากมายนะคะเหมือนกับที่บอกว่ากิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในตำบลผาสามยอดที่เราจะนำเสนอและเป็นกิจกรรมภูมิใจของเรานะคะเช่นโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมต่อยอดจาก ขยะเปียกของเรานะคะและอีกโครงการหนึ่งนะคะอยากจะเชิญชวนก็คือโครงการถนนวัฒนธรรมนะคะตรงนี้นะคะถนนวัฒนธรรมของเราจะมีทุกวันที่สิบแปดของเดือนนะคะในถนนวัฒนธรรมของเรานะคะก็จะสื่อให้เห็นว่า ชุมชนนะคะมีความรักความสมัครสมานสามัคคีแล้วหน้าบ้านของชุมชนแต่ละชุมชนนะคะจะมีการปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะจะนำปุ๋ยนะคะปุ๋ยที่ได้จากการผลิตปุ๋ยในครัวเรือนของเรานี่แหละค่ะมาใส่นะคะดังนั้นณวันนี้นะคะทำให้ตำบลผาสามยอดสามารถการันตีตัวเองได้ว่าเป็นตำบลที่เข้มแข็งค่ะแม้ว่าตำบลผาสามยอดจะผ่านวิกฤตนะคะการแปรผันผวนผันของโลกนะคะมาแล้วมากมายนะคะตำบลผาสามยอดของเรายังเป็นหนึ่งในตำบลที่บอกว่า สุดยอดค่ะสุดยอดของความรักความสามัคคีให้ความร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะท้ายสุดนี้นะคะในนามของพี่น้องตำบลผาสามยอดในนามพี่น้องของจังหวัดเลยทุกท่านนะคะดิฉันนะคะขอขอบพระคุณ ที่ให้โอกาสตำบลผาสามยอดนะคะได้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ทุกท่านได้รับชมวันนี้นะคะสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะอย่าลืมมาแวะตำบลผาสามยอดเรานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะฮะโอ้โหน่าอิจฉาจังผมเห็นฟักฟักสองลูกอยู่ด้านบนนะฮะผมยืนมองมานานเลยเดียว <laughs> ถือว่าสมบูรณ์มากครับ สมบูรณ์มาก ใช่ไหมคุณบู
ใช่ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ให้ความรู้ดีๆนะครับแล้วก็ที่ทำเพื่อชุมชนทำเพื่อประชาชนนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ
ต้องบอกว่าอบตผาสามยอดเนี่ยถือเป็นตัวอย่างเป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของถังขยะเปียกที่แก้ไขปัญหาในเรื่องของก๊าซเรือนกระจกหรือมีเทนที่ส่งผลกระทบต่อโลกร้อนของพวกเรา แล้วก็ยังได้เรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ไปใช้ ตลอดยังได้น้ำหมักเพื่อไปแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นของปศุสัตว์ที่เลี้ยงด้วย
ครับผม
ถือเป็นความสำเร็จอย่างสูงทีเดียวครับเอ่อขอในในห้องส่งขอรบกวนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพื้นที่เลยครับ
ครับ ปรบมือให้กับทางสามยอดครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบพระคุณ
เก่งมากเลย
ค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับเดี๋ยวโครงการที่สองของเรานะครับก็จะเป็นโครง